โดยทั่วไปเนี่ย เอ่อ อาคารศาลาการเปรียญเนี่ยต้องยื่นขออนุญาตไหมครับ
คือมันจะมีกฎกระทรวงนะครับ ยกเว้นผ่อนผันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะหรือ ห้าสิบ เนี่ยไม่เป็นไรนั้น
อ๋อมี
ก็คือเขาจะมียกเว้นผ่อนผัน
ครับ
ก็หมายความว่าอาคารราชการหรือว่าวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยอ่านะครับ
ศาสนสถาน
โดยเฉพาะวัดนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นมัสยิดเนี่ยนี่ต้องยื่นขออนุญาตแน่นอน ทีนี้ในส่วนนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าต้องยื่นขออนุญาต
ครับ ครับ
นะครับ เพราะอะไร เพราะวัดเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีกฎหมายออกมาต่างหาก แต่สุดท้ายเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีกฎหมายออกมาเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีกฎหมายออกมาเลยเนี่ยแสดงว่าต้องยื่นขออนุญาตครับ
อืม
อืม เพราะอะไรครับ มันก็อันตรายนะ
ครับ
คือกฎหมายเนี่ยเขาจะออกมาให้อาจจะไปยื่นต่างหากเหมือนกับนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะเราไปยื่นรู้สึกจะเป็นผู้อำนวยการนิคมนั้นๆนะ
อืม ครับ
เราไม่ต้องมายื่นที่ท้องถิ่นนะ
อ๋อ
อ่าก็พิจารณาที่นั่นได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็มีว่าเออเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนายกเทศมนตรีของตำบลในเทศบาลนั้นๆนะครับ หรือเป็นนายกอบตแต่ผู้อำนวยการของนิคมอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยก็เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นด้วยนะครับอ่าไปยื่นเป็นเสร็จที่นั่นได้เลย
อ๋อ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับต้องยื่นขออนุญาตนะครับ และยิ่งในปัจจุบันเนี่ยช่วยเคารพนะครับ ในวิชาชีพควบคุมกันด้วยนะครับ เหมือนเอ่ออาคารทางด้านพระพุทธศาสนาหรือศาสนาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าเออเอาของอีสานมาสร้างที่ทางใต้ ของทางเหนือไปสร้างที่อีสานหรือทางเหนือมาสร้างที่ภาคใต้นะครับ
ครับ
มันจะมีสถาปัตยกรรมท้องถิ่น หรือก็เรียกสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับ
ครับ
ให้คำนึงกันด้วย ส่วนวิศวกรต้องใช้ระดับสามัญเคารพกันหน่อยนะครับ
อืม
เมื่อตรงนี้แล้วเนี่ยในการควบคุมงานนะครับ ก็ต้องมีอีกนะครับ
อืม
สถาปนิกอ่าก็ระดับภาคีเท่ากัน
ภาคีได้
ส่วนวิศวกรก็สามารถใช้ภาคีเซ็นควบคุมงานได้นะครับ ตรงนี้
ครับ
อ่านะครับ เพราะว่ามันอยู่ในขอบเขตอยู่
ครับ
นะครับ ไปดูในกฎกระทรวงกำหนดวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับ ว่าขอบเขตคณะวิศวกรภาคีสามัญวุฒิเนี่ยทำอะไรได้บ้าง โอเคครับ
ได้ โอเค ขอบคุณครับ